คม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ดูความคืบหน้าของห้องครัวและก็บ้าน หลังเล็กในป่าใหญ่ <laughs> ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะมา พี่สาวจะมาทำอาหาร แล้วก็ จะมานั่งกินข้าวกันตรงนี้ อืม อันนี้ก็ ส้วมอยู่ด้านใน บ่อหนึ่ง จะต่อยาวไปบ่อสอง พี่ชายก็บอกว่าให้ห่างกันสัก สาม สองเมตร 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 อันนี้ด้านข้าง ช่างก็กำลังตักหินอยู่เพื่อจะมา ใส่มุมด้านบน คนนี้ทำหน้าที่อะไรครับ
แล้วก็เรา
โฟมให้สองอันนะ เนี่ยเนี่ยวางไว้เนี่ย
ก็อันเหลียว
เอาเดียวอ่าอันเดียวก็เอาไปอันเดียว
โอ้นั่นแหละโอ้โห ละหม้อก็
นี่ ห้ามเด็กๆออกสื่อเห็นข้างหลังได้ไม่เป็นไร <laughs> ไอ้ยาหันหน้ามา <laughs> นิดหนึ่งไม่เป็นไร นี่นี่ เอาไม่ใส่หน้ากากกัน สูดฝุ่นเข้าปอดบอดีนะเจ้า
เข้าอยู่ก็ เข้าอยู่
ปิดให้สนิทอย่าให้ตุ๊กแกเข้าแม้แต่ตัวเดียว
ถ้ามีตัวเดียวก็พอ
แน่นอนไม่เข้าตัวเดียวแน่นอนเข้าเป็นสิบใช่ไหม เข้าเป็นครอบครัว เข้ามาทั้งหมู่บ้าน ปิดให้หมดนะ
โอ้นั่นแหละ มีก็ของหม้อหน่อยนะญี่ปุ่นญี่ปุ่น
มันจะยากตอนนี้อะเนาะยากตอนนี้ไอ้ตรงข้างบนก็อัดปูนเข้าไปเลยเนาะ
เส้นคิดเส้น
อัดปูนไปเลยเป็นก้อนๆเข้าไปเลย แต่จริงๆถ้าฉาบได้ด้วยก็จะดีมากมันจะได้เกาะกันใช่ไหม
หก
ปิดเหล็กไปเลยเนาะ
หก
ถ้าง่ายกว่านะ
หก
สมมุติถ้าอัดแล้วมันหลุดใช่ไหม
หก
จับจับข้างปาดขึ้นไปเลย
ยังไงไปทางไหนไหวไปทางไหนนะ
โอ้ทำได้สวยมากเหลือด้านบนหน่อยหนึ่ง ไปดูห้องนู้นหน่อย ก็บ้านพี่ชาย สองคน พี่สาวหนึ่งคน ตรงนี้ก็ เขาบอกว่า อ๋อ นี่นี่นี่ช่างอีกคนบอกว่าขุดบ่อไว้แล้วสองบ่อ นี่คือหนึ่งหนึ่งบ่อแล้วนู้นหนึ่งบ่อ เอาไว้วางหินที่ ที่เป็นกลมๆลองกลมๆ นี่นะครับ สี่คูณสามตารางเมตร ข้างในจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำหนึ่งแถบก็คือ แถบนี้จะเป็นชัก อ่า ส้วม ส่วนแถบนี้ เป็นจุดอาบน้ำแยกกันไป ตรงกลางจะเป็นอ่าง ล้างมือ อ่างล้างมือ อันนี้เป็นห้องแบบเล็กๆกระทัดรัดนะ เล็กๆกระทัดรัด ดูตรงนู้นอีกจุดหนึ่ง นู่นยังไม่ได้สร้างอะไร ทำช่างเขาทำสองหลังแรกก่อน ก็อ่ะเดี๋ยวดูนะ ตรงจุดนี้ก็ อ๋อ ยังไม่ได้ขุดบ่อ ยัง ก็เหลือการวาง ท่อวางอะไรปูนก็ซื้อแล้ว มี หลังคาใสด้วย หลังคาใสก็คือจุดนี้ ไฟอะไรอ๋อเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะ พอเสร็จปุ๊บก็อยู่ได้เลย แต่เห็นว่าเดี๋ยวจะไว้ค่อยฉาบทีหลัง ชาวดอยชาวอะไรเขาก็ บ้านเขาบางคนก็ฉาบไม่เรียบร้อย เขาก็อยู่เป็นสิบสิบปีนะ อันนี้บรรยากาศรอบๆครับ นะประมาณนี้